ของพร้อมไหมลุง
พร้อม เฮ้ย
ไปลุง
เออ ขับรถยังไงวะเนี่ย เบิ้ม ลุงสร้อย ผมเพิ่งนึกว่าใครแล้วนี่ขับรถยังไงเนี่ยถึงได้มาขับปาดหน้าผมแบบเนี้ย
ไอ้เบิ้ม
ดับจันเมียมึงใช่ไหม ที่เป็นคนสั่งให้มาทำร้ายกูแบบนี้ไอ้เบิ้ม
มึงไม่ต้องพูดมากเลยวันชัยวันนี้คือวันตายของมึง ไปกูไปเร็วไปกูไปกูไอ้เบิ้ม
มึงตายเหรอ
อย่าตายเหรอ ตาย ตายเหรอ เร็วมึงไป เอามันขึ้นรถ เร็ว เดี๋ยว
หมอนิติเวชกับพิสูจน์หลักฐานบอกให้เอาศพไปโรงพยาบาลได้
ครับผม
ตำรวจบอกหรือยัง ว่าน้าวันชัยเป็นอะไรตาย
พบเต่าอังโลสองใบอยู่บนรถของคุณวันชัยครับ เบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าน่าจะฆ่าตัวตาย
ฆ่าตัวตายกันเหรอคะ มารีว่าเป็นไปไม่ได้
แล้วตำรวจได้บอกสาเหตุหรือเปล่า ว่าทำไมน้าวันชัยถึงฆ่าตัวตาย
ตำรวจบอกว่า พ่อวันชัยรู้สึกผิดค่ะพี่จิน
รู้สึกผิดเรื่องอะไร
นอกจากเตาอังโลแล้ว บนรถของพ่อก็ยังพบขวดสารพิษ ซึ่งสารพิษในขวด ก็เป็นชนิดเดียวกันที่พบในร่างกายของยายทองคำแล้วก็ลุงบัวลีค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ น้องงามกำลังจะบอกพี่ว่าน้าวันชัยเป็นคนวางยาคุณยายทองคำกับลุงบัวลีแล้วก็รู้สึกผิดก็เลยฆ่าตัวเองตายอย่างนั้นเหรอ เท่าที่พี่รู้จักน้าวันชัย น้าวันชัยไม่น่าเป็นคนแบบนั้นได้
ผมก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันครับคุณจิน แต่ว่าคุณวันชัยแกเขียนสารภาพความผิดเอาไว้ด้วย
ถ้าคุณวันชัยเขียนจดหมายเอาไว้ งั้นเราให้ตำรวจแกะลายมือเปรียบเทียบได้ไหมคะ
ดูเหมือนว่าเธอจะเสียใจมากเหลือเกินนะมะลิ
ก็มันลีน่ะ เป็นลูกของคุณวันชัยเนาะ ก็ต้องเสียใจที่คุณวันชัยตายตัวเนาะ เธอน่ะเป็นไผ นั่งเดินงามตัวปลอมเฮ้ย ฉันเลยอยากจะแฉมันอีหลีไอ้ไก่
เฮ้ยอีคุณน้องมาดูอย่าพูดมากเลยตอนนี้นี่เดี๋ยวน้องมะลิก็เดือดร้อนจนได้หรอก
เรื่องแกะลายมือเปรียบเทียบ คงทำไม่ได้หรอกค่ะ
ทำไมน้องงามถึงคิดว่าทำไม่ได้
เพราะว่าพ่อวันชัยเขียนสารภาพเอาไว้ใน Facebook ของตัวเองค่ะ นี่ค่ะ
คุณวันชัยเขาโพสต์อะไรเหรอแล้ว
คือ คุณวันชัยโพสต์สารภาพสิ่งที่ตัวเองทำไว้ใน Facebook ก่อนที่จะฆ่าตัวตายนะคะ
สารภาพ กิ่งไพ เธอลองอ่านสิ ว่าคุณวันชัยเขาโพสต์อะไร
ค่ะ ตลอดเวลา ยี่สิบ กว่าปี ที่ผมแต่งงานกับดวงแข และได้เป็นลูกเขยของแม่ทองคำ เจ้าของร้านส้มตำลำเสดิร์ด ร้านส้มตำชื่อดังที่อำเภอบ้านไผ่ ใครๆก็คิดว่าชีวิตของผมจะสุขสบายที่ได้เป็นลูกเขยคนรวย แต่เปล่าเลย ผมต้องทนทุกข์มาตลอด ยี่สิบ กว่าปี เพราะถูกแม่ทองคำกดขี่ ข่มเหง ดูถูกว่าผมจน ผมพยายามทำงานทุกอย่างเพื่อเอาใจแม่ทองคำแต่แม่ทองคำก็ไม่เคยเปิดใจให้กับผมแถมยังลามไปเกลียดเดือนงามลูกสาวของผมอีกด้วยทั้งที่เดือนงามคือหลานสาวของตัวเองแต่แม่ทองคำก็จงเกลียดจงชังไม่เคยรักเดือนงามผมทนรับสภาพนี้ไม่ไหวอีกแล้ว จึงตัดสินใจวางยาในอาหารแม่ทองคำ พร้อมกับฆ่าตัวตาย เพื่อให้เดือนงามลูกสาวของผม ไม่ต้องตกอยู่ในสภาพที่ถูกแม่ทองคำกดขี่ข่มเหงเหมือนกับผมผมขอโทษนะแข ผมรักแขมากนะครับ
คุณวันชัย ทำไมคุณจะทำอะไรอ่ะ คุณไม่คิดไม่ปรึกษากับแขก่อน ทำไมคุณถึงตัดสินใจแบบนี้ แขไม่เคยรู้เลย ว่าคุณเจ็บปวด แล้วคุณก็กดดันมากขนาดนี้
คุณแขคะ
แข
คุณแข
คุณดวงแข
คุณแข
คุณดวงแข
นางกิ่งสมไปตามพยาบาลมาแล้วเราไป
ไปกิ่งลูกไป
เร็วนี่สิ อีแหลมมึงจะทำอะไรเนี่ย ถ้ามึงฆ่ากูดวงแข เรื่องมันจะยุ่งยากมากเลยกว่านี้และอีกอย่างกูดวงแขเขาก็รักลูกมึงมากสมบัติทั้งหมดก็ต้องตกเป็นของลูกมึงอยู่แล้ว มึงอย่าทำให้เรื่องมันบานปลายไปมากกว่านี้เลยนะ อีแหลมไม่จะทำ
คุณพยาบาลครับคุณพยาบาลเชิญทางนี้ก่อนครับ
ค่ะค่ะ ขอทางนะคะ
ตุงลุงตุงลุงตุงลุงตุงตำบักฮุงลงแข้งลงขาใส่ตอนปลาร้าถึงใจแห้งแห้งแต่งแรงแต่งแรงแต่งแรงแต่งตำซั่วตำแตงตำทั่วกะดีโปรตีนชั้นดีมี